อามิจังวันที่ครบรอบหนึ่งเดือนที่คบกันแล้วนะ
หลังจากนี้จะพาไปไหนเหรอบอกหน่อย
อืมนั่นสินะ
อะ อย่าเข้ามานะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะคนคนนี้เป็น
เอ๊ะ
stalker ค่ะ
เดี๋ยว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 เป็นอะไรไปอ่ะ
อ้าวอามิ
อะฮิเดะคุงคนคนนี้เป็น stalker ช่วยด้วยค่ะ
ฮะอะไรนะเฮ้ยแกน่ะเป็น stalker อะ
เปล่าเปล่า
คิดจะทำอะไรกับแฟนฉันนะฮะ
หรือว่าที่ผ่านมาฉันคือมือที่สามอย่างนั้นน่ะเหรอแสดงว่าผู้ชายคนนี้คือตัวจริงงั้นสินะ
ผู้ชายคนนี้เป็น stalker ที่เลวมากค่ะ
เป็นเพราะตัวจริงโผล่ออกมาก็เลยหาว่าฉันเป็น stalker งั้นเหรอที่แท้ก็เป็นอย่างนี้เองใหญ่นี่อย่างไร้ชะมัดไม่คิดเลยว่าจะทำกันได้นะ
แกมัน stalker โรคจิตนะขยะแขยง
ใหญ่นี่มันตอแหลได้ขนาดนี้เลยงั้นเหรอเมื่อกี้ยัง in love อยู่เลยนะเว้ยเดี๋ยวก่อนนะครับผมไม่ใช่ stalker นะ
นี่เธอคะไอหมอเนี่ยมันบ้าไปแล้วแถมยังชอบทำตัวเหมือนกับว่าเป็นแฟนของฉันด้วยอะค่ะ
ชิงพูดก่อนที่ฉันจะเปิดงั้นเหรอได้เปรียบนี่ว่าอะไรวะเนี่ยรับมืออย่างไวอ่ะเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่ stalker นะผมมีหลักฐาน
ยังมีอีกนะคะผู้ชายคนนี้ชอบคุยไลน์กับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็แสร้งทำเป็นว่าคุยไลน์กับฉันมานานแล้วบางทีหลังจากนี้เขาน่าจะเอาแชทไลน์นั้นให้ดูแน่ๆเลยละค่ะ
แม่งชิงใส่หลักฐานก่อนที่ฉันจะให้ดูอีกงั้นเหรอแม่งจะเก่งไปไหนวะเนี่ยดักทางได้หมดเลยเว้ยดูนี่ก่อนสิแชทไลน์นี่เป็นของจริงนะเธอเองก็น่าจะมีข้อความแบบนี้เหมือนกันนะ
อันนี้ดูสินอกจากเธอแล้วก็ไม่มีหนุ่มอื่นเลยใช่ไหมล่ะ
จริงด้วย
แม่งเดาเหตุการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ไว้แล้วกันเลยรีบลบแชทของเราทิ้งไปก่อนเลยงั้นเหรอแม่งวางแผนมาเป็นอย่างดีเลยนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิอย่างน้อยผมก็พิสูจน์ตัวเองได้อยู่นะ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะส่งข้อความมาในแชทไลน์ของเธอและถ้าแชทของเธอเด้งก็พิสูจน์แล้วว่าที่เธอพูดไม่ใช่ความจริง
อ่าก็จริงนะ
งั้นก็ขอส่งสติกเกอร์แป๊บส่งไปแล้วนะ
ไหนล่ะไม่เห็นมีอะไรเด้งเลย
หรือว่ายายนี่จะบล็อกไลน์ฉันทุกครั้งก่อนที่มาเจอกันแล้วหลังจากนั้นก็ไปปลดบล็อกฉันทุกครั้งเลยอย่างนั้นน่ะเหรอเดี๋ยวก่อนนะผมมีหลักฐานเป็นรูปคู่กับเธอ
เฮ้
เออรูป บ้าเอ้ยไม่มีรูปคู่สักรูปเลยเรื่องนี้ก็คาดการไปแล้วงั้นเหรอยังหรอกยังมีหลักฐานอยู่อีกอะ
เฮ้
ดูนี่ก่อนสิรูปที่ผมถ่ายให้เธอทุกรูปเนี่ยเธอมองกล้องหมดเลยใช่ไหมล่ะถ้าผมเป็น stalker จริงแล้วเธอจะกล้ามองกล้องผมเหรอจริงไหม
มันก็จริงนะ
อันนี้เธอดูสิรูปทุกรูปที่มันให้ดูน่ะคือรูปที่ฉันเอาลงไอจีทั้งหมดเลยเห็นไหมล่ะ
จริงด้วยแฮะ
คิดไปแล้วสินะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เลยเอารูปที่ฉันถ่ายทั้งหมดไปลงในไอจีกันเหรอยายนี่แม่งอ่านเกมขาดชิบหายเลยอะ
เห็นไหมล่ะไอหมอนี่มัน stalker ชัดๆเลย
พอเหอะผมเหนื่อยที่ทำเป็นไม่รู้แล้วล่ะ
เอ๊ะ
อันที่จริงผมรู้มานานแล้วล่ะว่าอามินอกใจผมน่ะ
เอ๊ะงั้นเหรอ
อ่า
เขาขอโทษนะเขาจะไม่นอกใจเธออีกแล้ว
ไม่ละฉันทนมานานพอแล้วเราเลิกกันเถอะ
สรุปจะเลิกใช่ไหมถ้ารู้ตั้งแต่แรกก็บอกดีวะรู้ไหมเวลาต้องปั้นหน้าเสแสร้งนานๆเนี่ยมันเหนื่อยนะเว้ย
อยู่ดีๆแม่งก็ห้าวขึ้นมาเฉยพอทูบอกเลิกก็ปากแซบขึ้นมาเลยนะเว้ยเฮ้ย
นี่ถ้าเลิกกันไปแล้วก็ไสหัวกลับไปเลยปะไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วนี่ เฮ้ยยืนนิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
มึงจะเฮ้ยเฮียอะไรก่อนแฟนมึงช็อกแล้วมั้งน่ะห้าวเฮียอะไรขนาดนั้น
ขอตัวนะลาก่อน
เออลาก่อนค่ะไอ้คนคนแปลกหน้าที่จริงแล้วไอ้นั่นเป็น stalker ไล่ตามเขาอะ
ถ้าเชื่อก็ควายละ
ขอขอบคุณคลิปต้นทางสนุกๆ จากโซโลทานิด้วยนะครับ